คุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมครับที่เป็นนักข่าวของเขมรขึ้นไปบนปราสาทตาควายภายหลังการสู้รบระหว่างไทยกับเขมรนะครับแล้วก็อ้างว่าเนี่ยเขมรสามารถยึดปราสาทเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยปราสาทตาควายไว้ได้วันนั้นเนี่ยเป็นข่าวช็อกโลกมากนะครับเพราะมันเผลอถ่ายติดทุ่นระเบิด พี เอ็ม ทู เป็นพวงเลยนะครับอยู่ที่ปราสาทตาควายซึ่งยังไม่ได้มีการเอาไปวางเอาไว้นะครับปรากฏว่าในเวลาต่อมานักข่าวสองคนเนี่ยนะครับถูกเขมรจับครับในข้อหากบฏมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดถึงสิบห้าปีนะครับนักข่าวสองคนเนี่ยมันมีชื่อว่าเดี๋ยวนะ พรโสเพียบแล้วก็นายเพียบเพียระ เป็นผู้สื่อข่าวออนไลน์ ที เอส พี หกแปด ที วี นะครับถูกจับกุมแล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาให้ข้อมูลแก่ต่างชาตินะซึ่งสร้างความเสียหายต่อการป้องกันประเทศนะครับล่าสุดเนี่ยเมียของไอ้เพียเนี่ยนะเมียของนายเพียระเนี่ยนะครับได้ เฟซบุ๊ก ขออภัยโทษต่อฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเรียกร้องให้ทั้งคู่เนี่ยเข้าแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับนะนี่เป็นนักข่าวคนที่สามละ คนที่สองกับคนที่สามเพราะก่อนหน้านี้ที่ยุคน EasyYukhon นำเสนอไปเนี่ยนะก็คือเมียดซาร่าจำได้เมียดซาร่าแห่งหนองจานนะอันนั้นก็นำเสนอข่าวกันแบบตรงไปตรงมานั่นแหละนะครับแต่ไปสัมภาษณ์ไม่รู้สี่รู้แปดก็เลยโดนกองกำลังติดอาวุธเนี่ยอุ้มไปแล้ว นะอุ้มไปแล้วนะล่าสุดก็เป็นอีกสองคนนี้รวมเป็นสามคนแล้วนะครับทั้งๆที่ผมเนี่ยก็เป็นอาชีพนักข่าวเหมือนกันยืนยันนะว่าสามคนนี้เนี่ยนะครับมันก็รักชาติรักแผ่นดินนั่นแหละเพียงแต่มันซื่อบื้อไปนิดนึงในการรายงานข่าวไม่รู้สี่รู้แปดไม่ดูว่าฮุนเซนมันชอบแบบไหนมึงดูไอ้บอยเป็นตัวอย่างเนี่ยไอ้บอยมันอยู่เป็นเมื่อก่อนมันด่าฮุนเซนใช่ไหมมันด่าไอ้ฮุนเซนขี้โม้อย่างนั้นเห็นไหมล่าสุดเนี่ยไอ้บอยเนี่ยออกมาเฉลียฮุนเซนแล้ว นะครับนะมันอยู่เป็นไม่งั้นไอ้บอยก็โดนหิ้วไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็เป็นนักข่าวคนที่สามทั้งๆที่ไม่ได้โจมตีใส่ร้ายประเทศของตนเองนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งอ่าโอเคละอันนี้พยายามจะขึ้นไปโชว์ว่าเขมรยึดปราสาทตาควายได้แต่ซื่อบื้อไปหน่อยนะฮะนะแต่ก็เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาที่โอ้โหโคตรเผด็จการนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาอินฟูปากแจ๋วของเขมรทั้งหลายเนี่ยทำไมมึงไม่กล้าเอามาเรียกร้องเรื่องพวกนี้นะคุณผู้ชมช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อไปด้วยนะครับเมียซาร่าลูกเมียก็ร้องห่มร้องไห้ตอนนี้เมียไอเพียระก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาขอโทษผ่านทาง เฟซบุ๊ก นี่ไม่นับรวมไปถึงวันมรณานะครับอันนั้นก็โดนจับยัดคุกไปแล้วไม่นับรวมถึงไอ้รณชิตน่ะนักศึกษาเขมรที่ได้ทุนเรียนฟรีที่ไทยนะครับอันนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากชอบถ่ายรูปคล้ายๆแบบนี้ ก็คือไปถ่ายรูปฐานของเขมร นะเดินขึ้นบันดงบันไดเอาสบงเสบียงไปส่งก็ถูกจับกุมดำเนินคดีเหมือนกันนะทั้งๆที่ไอ้พวกนี้มันรักชาติรักแผ่นดินนะแต่มันรายงานข่าวซื่อบื้อไปหน่อยนะก็เลยโดนฮุนเซนเล่นเข้าให้นี่แหละครับคือความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศเขมรหรือกัมพูชาซึ่งบรรดาพวกเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ไม่รู้สี่รู้แปดไอ้แวนด้าหายหัวไปไหนทำไมไม่ออกมาเรียกร้องเพื่อประชาชนเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาที่โดนเล่นงานอย่างไม่ยุติธรรมขนาดนี้ปากเก่งแต่หัวหดแบบนี้ไม่แน่จริงนี่หว่า สมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ สี่สิบ ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ